ทำภารกิจสนุกทุกวันรับของรางวัลต่อเนื่อง กับการ์ดนักเตะสุดคุ้ม ชุด บี ดับเบิลยู ซี ของหายาก และไอเทมอีกมากมายที่ FIFA Online สี่ เท่านั้น คลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย ชวนทุกท่านไปดูแมนยูปะทะบาร์ซ่าและเลสเตอร์ถึงอังกฤษเดือนกุมภาพันธ์นี้ ทัวร์โอลด์แทรฟฟอร์ด แอนฟิลด์และเอติฮัดสเตเดียมช้อปปิ้งย่านออกฟอร์ดสตรีทล่องเรือชมแม่น้ำเทมและบิ๊กเบน จองก่อนกับราคาพิเศษสุดคุ้ม ติดต่อหาเราได้ที่ Inbox Page หรือและแอดนัดมาพาทัวร์ตามรูปได้เลยครับ สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงครับ เมื่อคืนแมนยูไนเต็ดพลาดเก็บ สาม คะแนนครับ ได้แค่ หนึ่ง คะแนนที่เซลเฮิร์สพาร์คเสมอกับคริสตัลพาเลซไป หนึ่งต่อหนึ่ง ทั้งที่นำก่อนตั้งแต่ครึ่งแรกจากประตูของบรูโน่ แฟร์นันเดสครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเกมนี้กันแบบจัดเต็มในช่วงเวลาที่ผมหลังจากพากย์ฟุตบอลเสร็จนะครับกำลังอ อยากจะคุยกับทุกคนอยู่ ตอนแรกคิดว่าจะ ไม่ทำคลิปแล้วแต่ว่าเราอยากจะมาส่งกำลังใจให้แฟนๆผีครับ แม้ว่าจะเสมอในเกมนี้ แม้ว่าคาเซมิโร่จะติดโทษแบนในเกมหน้าหลังสะสมใบเหลืองครบ ห้า ใบครับ หรือแม้แต่ว่าคุณจะมองว่าไม่ชนะ ผมว่าก็เสียหายก็เสียหายแต่ส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าพาเลซทำได้ดีด้วยครับ เขารอจังหวะอยากอดทน แต่ได้ประตูที่ต้องการไปในช่วงท้ายเกมจากลูกยิงฟรีคิก แบบผีจับยัดของโอลิเซ่เช็ดคานเข้าไป ซึ่งพี่เดนนั้นพยายามพุ่งสุดตัวแล้ว แต่ก็ เซฟไม่ได้ ประเด็นต่างๆที่นำมาฝากกันในวันนี้แบบจัดเต็มนะครับ ขออภัยถ้าคลิปยาวไปสักหน่อย บางท่านอาจจะรู้สึกว่านานเกินไป แต่เราอยากจะมาระบายความรู้สึกกัน แล้วก็พูดถึงภาพรวมของเกมแบบเจาะจงทีละคนรวมถึงโค้ชด้วย ใครเข้าใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ที่แมนยูสู้ตายห้าช่องทางให้ติดตาม YouTube Facebook TikTok Twitter และก็ ไอ จี ครับ มาเริ่มกันที่การจัดตัวก่อนครับยูไนเต็ดใช้ชุดที่ดีที่สุดลงสนามขาดแค่อองโตนี่มักเซลที่มีปัญหาเรื่องความฟิตนะครับ ยูไนเต็ดดาบิดเดคาเฝ้าเสานะครับแบ็คขวาบิสซาก้าตรงกลางเซนเตอร์เป็นวารานมาร์ติเนสซ้ายเป็นลุคชอมิดฟิลด์คาเซมิโรเอริคเซ่นครับผู้เล่นด้านบนก็อันโตนี่บรูโน่แรชฟอร์ด และก็หน้าเป้าครับวอลวิกฮอสทำได้ดีมากในเกมนี้ในกับการยืนค้ำแดนหน้าให้กับทีมในช่วง ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงของเกม โดยรวมเนี่ยยูไนเต็ดทำได้ ดีในช่วงครึ่งแรกครับต้องบอกว่าครึ่งแรกทำได้ดี จังหวะบีบ pressing แย่งบอลคืนมานะครับจังหวะที่พาเลตตัดได้แล้วพยายามจะโต้กลับเร็วแต่ว่ายูไนเต็ดก็แย่ง กลับมาได้ในหลายๆครั้งบางจังหวะเนี่ยแย่งไม่ได้หรอกแต่ว่าไปบีบ pressing เพื่อให้ผู้เล่นพาเลตคายบอลไม่ง่ายก็คือต้องม้วนไปม้วนมารอเพื่อนเติมก่อนค่อยคายบอล ซึ่งจุดนี้ครึ่งแรกทำได้ดีมากนะครับทั้งมาร์ติเนสและก็วารานก็รอจังหวะเก็บกินจังหวะสองดักจังหวะสุดท้ายแล้วเซตบอลขึ้นมาใหม่ บิสก้ากับชอเติมได้ดีครับบิสก้าช่วยเกมรับได้ดีหลายครั้งจังหวะเสียบสกัดลูกยากๆนะครับจังหวะเอาชนะหนึ่งต่อหนึ่งยังทำได้ดีเหมือนเดิมแล้วก็เติมขึ้นไปด้านบนมีจังหวะบอลครอส เชื่อมกับอันโตนี่ปีกขวาด้วยส่วนลูกชอก็ ทะลุขึ้นมาได้หลายครั้งในช่วงครึ่งแรก เชื่อมกับทั้งแรชฟอร์ด เอริคเซ่น แล้วก็บรูโน่ โดยรวมในครึ่งแรกผมว่าทุกคนน่าจะสบายใจกับการยูไนเต็ดขึงเกมเข้าใส่ แต่อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าฟุตบอล เก้าสิบ นาทีครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ในการเล่นพรีเมียร์ลีก ซึ่งเป็นลีกที่แข็งที่สุดในโลกเวลานี้ในมุมมองผมนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ย คาเซมิโร่ เอริคเซ่น ก็เชื่อมเกมนะครับ บีบ pressing เอาบอลคืนมาแปะออกซ้ายออกขวาแทงทะลุช่องให้มีจังหวะที่พี่คาเซเนี่ยเติมขึ้นมาในกรอบเขตโทษด้วย เอริคเซ่นก็ จ่ายบอล killer pass ไปหลายครั้งรวมถึงจังหวะแทงทะลุให้กับผู้เล่นแดนบน แต่ช็อตที่เอริคเซ่น เหมือนจะ ซื้อใจพวกเรานะครับแล้วทำให้ เกิดประตูแรก ผมดูจังหวะนั้นเนี่ยเป็นจังหวะแรกเลยที่เอริคเซ่นทะลุขึ้นไปในกรอบเขตโทษคือวิ่งทำทางขึ้นไปเพราะส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะอยู่ตรงกลางแล้วก็แปะบอล จ่ายไปจ่ายมาทะลุให้แรชฟอร์ดทะลุให้ วอลเวคอร์หรือว่าลุคชอที่อยู่ฝั่งซ้าย แต่เอริคเซ่นค่อยๆย่องขึ้นไปจังหวะที่แรชฟอร์ดได้บอลมา แล้วก็แรชฟอร์ดจ่ายจังหวะพอดีครับทะลุพื้นที่ half space ระหว่างพื้นที่แบ็กกับ เซนเตอร์ทางขวาของพาเลซแล้วพี่วาลเวคอร์ดครับดึงตัวประกบไปสองคนนะครับให้พาเลซเนี่ย หลุดตำแหน่งไปแล้วก็ปล่อยให้บูโน่ว่างหล่อๆยิงเข้าไป หนึ่งศูนย์ แบบสวยงามคือจังหวะนั้นเข้าทำดีมากหลายคนเชื่อว่าน่าจะมีประตูเม็ดสองเม็ดสามตามมานะครับ จากรูปเกมที่ยูไนเต็ดครองบอลได้มากกว่าครึ่งแรกแล้วขึงเข้าใส่ได้ต่อเนื่อง นะครับโดยรวมเนี่ยวอลเวคอร์ทำได้ดีมากในการเช็ดบอลไปมานะครับพักบอลแปะออกซ้ายออกขวาบางทีพักไว้ก่อนแปะคืนเพื่อนแล้วก็ ชงให้ตัวผู้เล่นริมเส้น ค้ำแดนบนไว้นะครับยืนชิดมาร์เกอร์ฮีกับ ริชาร์ดเอาไว้ ส่วนอันโตนี่เนี่ย ถ้าใครจำได้มีช็อตครึ่งแรกครับที่บูโน่แฟนเดสกับอันโตนี่เหมือนบ่นกันเล็กน้อยไม่พอใจซึ่งกันและกันว่าอันโตนี่ไม่แทงให้บูโน่จังหวะแรกเลยไปม้วนก่อน แล้ว บูโน่กับอันโตนี่ก็เคลียร์กันได้ก็คือมาแท็กมือกันผมชอบช็อตนี้นะผมรู้สึกว่ามันเป็นการบ่งบอกว่าทุกคนจริงจัง ต้องการจะทำให้ดีที่สุดในทุกๆช็อต ตั้งใจเล่นแล้วก็อยากให้มันดีที่สุดในจังหวะเข้าทำ แม้ว่าจะมีหงุดหงิดอะไรกันบ้างครับแต่ก็เคลียร์กันได้นี่คือทีมครับถ้าคุณมี passion เต็มเปี่ยมร่วมกัน ทีมก็จะเดินหน้าต่อไปนะครับ ส่วน ข้างบนที่ผมบอกไปแล้วเรื่องวอลเวคอร์เนี่ยขอเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันสำหรับการเข้าทำของวอลเวคอร์ มีหลายครั้งที่วอลเวคอร์ค้ำแดนหน้าพักบอลดีแล้วเขายังมีช็อตมงจากลุคชอที่เปิดเข้ามาด้านซ้ายด้วยครับลุคชอเปิดเข้ามาแม่นยำแล้วเวคอร์มงหลุดกรอบไปลูกนั้นน่าเสียดายถ้าเกิดตกต่ำไปนิดนึง ซุกก็ตะข่ายได้ก็น่าจะเป็นประตูที่สวยงามของพี่วาวนะครับ อันโตนี่เมื่อกี้พูดค้างไว้แล้ว สังเกตดูตอนต้นเกมนั้นมีช็อตที่ลิซานโด มาร์ติเนสซึ่งเป็นวันเกิดของเขาในเมื่อวานที่ผ่านมานะครับครบ ยี่สิบห้า ปีเนี่ย เจ็บไปนิดนึงแล้วต้องไปพันผ้าโพกศีรษะ ช็อตนั้นเนี่ยอลิสันฮาร์กไปคุยกับ อันโตนี่แป๊บหนึ่งนะครับเหมือนกับสั่งแผนใหม่หรือว่าให้เล่นแบบใหม่ ในระยะเวลาไม่นานครับก็มีช็อตที่คาเซมิโร่ทิ้งยาวหลังลายมาให้อันโตนี่ยกข้ามผู้รักษาประตูแต่น่าเสียดายที่บอลเข้าหน้าต่าง ลูกนี้ก็เป็นอีกลูกหนึ่งที่ ควรจะได้เหมือนกันถ้าเกิด เข้าไปก็จะเป็นประตูที่สวยงามเพราะว่าเป็นบอลแบบ direct ทิ้งยาวมาให้ และก็ต้องไม่ลืมชื่นชมในครึ่งแรกครับดาบิดเดคาเซฟลูกยิงของอซุนเอดูอาจังหวะยิงเกือบจะเสียบมุมอยู่แล้วนะครับแต่พี่เดปัดทิ้งด้วยปลายมือแล้วบอลเช็ดคานออกไป พาเลต ทักทายจังหวะนั้นยูเต็ดน่าจะรู้แล้วว่าพวกเขามาดีครับพาเลตรอจังหวะที่ต้องการ จังหวะแย่งบอลตัดบอลได้แล้วแทงเร็วให้ผู้เล่นเกมรุกที่มีความอันตรายทั้งซาฮาโอริเซ่ นะครับรวมถึงมาเตต้าที่วันนี้จะเงียบไปหน่อย แล้วก็เอดูอาร์ได้ซัดลูกนั้นน่าจะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่ได้ลุ้นของพาเลตในครึ่งแรก สำหรับผมช่วง สี่สิบห้า นาทีถ้าไม่นับจังหวะประตู หนึ่งศูนย์ นะครับผมชอบการเล่นของลิซานโด มาร์ติเนสมากที่สุด จากจังหวะที่เขาจ่ายบอลยากๆจ่ายบอลแหวกแดนกลางกับ แดนหน้าของพาเลตแล้วให้ผู้เล่นแนวรุกของยูไนเต็ดเนี่ยรับบอลแล้วพลิกเข้าหา เขตโทษได้เลย นะครับจ่ายแบบไม่แปะเอาข้างแบ็คอย่างเดียวอ่ะคือจ่ายให้มันได้ประโยชน์กับการขึ้นเกมซึ่งเป็นจุดเด่นของลิซันโดอยู่แล้วจุดนี้เป็นจุดที่ดีมากที่เราเห็นจากบอลจากลิซันโดในการเซตเกมจากแนวหลังมาทั้งวารานทั้งมาร์ติเนสเพื่อไปช่วยผู้เล่นแดนบนนะครับ นอกจากการเซตบอลที่ดีแล้วซึ่งเป็นต้องบอกว่ามันเป็น option ที่เพิ่มขึ้นมาจากกองหลังนะ กองหลังบางคนเน้นที่เกมรับก่อนเหนียวแน่นก่อนแต่ว่าลิซันโดมีเรื่องของการออกบอลที่ดีด้วย ส่วนที่เหลือเนี่ยการแย่งคืนมาบีบแย่งคืนมาตัดบอลเข้าหนักๆนะครับแย่งคืนมาได้ลูกดุดัน เข้าชิดปิดช่องบางทีตามสูงขึ้นมาด้านบนด้วยแย่งคืนกลับไปซ้อนตำแหน่ง ทั้งโอลิเซ่ทั้งซาฮาเล่นยากสักหน่อยในครึ่งแรกรวมทั้ง นาโตเนียลคลายที่เติมขึ้นมาด้วยผมว่า ครึ่งแรกลิซันโดดูมั่นใจมากแล้วก็อยากจะฉลองวันเกิด เท่ๆในเกมนี้กับฟอร์มที่เขามอบให้ทีมนะครับ มาถึงครึ่งหลังเนี่ยหลายคนน่าจะสบายใจกันแล้วว่าโหยูไนเต็ดนำอยู่ลูกเกมครึ่งแรกดูดีกว่าครองบอลได้ต่อเนื่องเก็บบอลสองมาครองได้แต่หาเป็นเช่นนั้นไม่ ผมว่า ปาทริก วิเอร่าแก้เกมมาดีมากครับ เขาเข้าถึงตัวเร็วขึ้นดันสูงขึ้นมาเพื่อจะสู้ตรงกลางวัดกันตรงกลางไปเลยนะครับใช้ตัวผู้เล่นด้านบนเนี่ยเจาะ พื้นที่แบ็กยูไนเต็ดที่เติมขึ้นมา เป็นพักๆแล้วก็มีผู้เล่นด้านบนที่รอบีบ pressing แย่งคืนมาด้วยคือพูดง่ายๆคือกดแบ็กยูไนเต็ดเขาไว้ไม่ให้ชอไม่บิสก้าเติมสูงง่ายขึ้นแล้วก็เกมตรงกลางยูไนเต็ดเริ่มหายไปครับพาเลตบุกได้ตั้งแต่ช่วง สี่สิบห้า นาทีหลังจนถึงประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบ นาที พาเลซเนี่ยเติมตัวรุกลงมาที่อันตรายก็คือ จอร์แดนอายิวนะครับ เอเซ่ แล้วก็เติมมิลิโวเยวิชมาด้วย รวมถึงเจฟฟรีย์ชลุปนะครับสี่คนที่พาเลซส่งลงมาล้วนมีบทบาทชลุปมาเติมด้านกลางเอเซ่นั้นช่วยด้านข้างกับซาฮานะครับจอร์แดนอายิวไปยืนข้างบนรอจบในกรอบเขตโทษหลายๆคนเนี่ยทำผลงานได้ดีแล้วก็กดทำให้ยูไนเต็ดบุกไม่ง่ายนัก ซึ่ง ยูไนเต็ดก็มีการปรับเปลี่ยนเกมเหมือนกันครับส่งสกอตต์แมคโทมิเนย์ลงแทนพี่วาลไปคอนนะครับ การาโชแทนโทนี่แล้วก็ท้ายเกมส่งเฟสลงมาแทนคริสเซลิเซนนั่นคือสามคนที่เทนฮากเปลี่ยน แต่จุดที่น่าสนใจก็คือการขยับบูโน่ไปยืนปีกขวานะครับ ส่งสกอตต์แมคโทมิเนย์มาเล่นกับ เอริคเซ่นอยู่พักหนึ่งกับคาเซมิโร่เป็น สี่ สาม สาม ฐานการาโชไปอยู่ซ้ายแล้วก็เติมแรชฟอร์ดไปเป็น หน้าเป้าจากตอนแรกที่อยู่ปีกซ้ายจุดนี้ผมว่าน่าสนใจ คือ แมนยูไนเต็ด ขึ้นเกมทางริมเส้นครึ่งแรกได้เยอะ ต่อบอลครึ่งหลังเนี่ยความดุดันในเกมรุกด้านขวาอาจจะดู drop ลงไปบ้าง จากที่บูโน่มาเล่นปีกขวาคือบูโน่ก็จะเป็นมิติของการ cross บอลแล้วก็ใช้บอล ยาวเข้าไป จังหวะที่เติมกับบิสก้ามีจังหวะที่ไม่เข้าใจกันอยู่บ้างเสียบอลแล้วก็ นำมาซึ่งการโดนตัดบอลจากกลางของพาเลซแล้วทะลุขึ้นไปซึ่งปฏิเวลาเนี่ยให้ลูกทีมรอจังหวะนั้นอยู่แล้วครับ จนมาถึงช่วงท้ายเกมจริงๆคาเซมิโร่วันนี้เล่นระวังตัวมากนะทุกคนจะเห็นว่าคาเซมิโร่พยายามเล่นละเอียดที่สุดไม่เข้าบอลเสี่ยงเลยแล้วก็ไม่พยายามปะทะแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ คือเล่น play safe ที่สุดแต่ช็อตนั้นเนี่ยมันเป็นจังหวะที่ บูโน่นั้นจ่ายบอลสั้นไปนิดนึงด้วยปลายเท้าแล้วก็โดนทะลุมาจากผู้เล่นพาเลซ คาเซมิโร่เนี่ยยืนห้อยอยู่กับแล้วก็มี หลังเนี่ยเหลือน้อยเลยครับพาเลซขึ้นมาหลายคน พี่คาเซไม่มีทางเลือกก็คือต้องตัดเกมแล้วผมว่าช็อตนั้นก็ ผู้ตัดสินให้ใบเหลืองแน่นอนถ้าเป็นจังหวะที่ตัดเกมแบบนั้นแล้วก็ไม่รอดครับถ้าไม่โดนก็แสดงว่าผู้ตัดสินใจดีมากแต่ว่าตามมาตรฐานคือต้องให้ ฟอร์มครึ่งหลังคาเซมิโร่โดดเด่นมากๆครับโดดเด่นจนเราต้องชมแบบ เข้มๆเลยแม้ว่าจะเสมอก็ตาม นะครับ บวกกับ พาเลซเล่นดีขึ้นด้วยมีเกมรุกที่ดุดันมากขึ้นคาเซมิโร่เลยมีบทบาทในจังหวะการหยุดเกมนะครับดักบอลสวยๆอ่านจังหวะไว้แล้วแย่งบอลคืนมาซ้อนตำแหน่งเพื่อนๆมงสกัดในกรอบเขตโทษนะครับ วันนี้เอาตามตรงนะผมผมรู้สึกว่าคาเซมิโร่ช่วยแบ่งเบาภาระวารานกับมาร์ติเนสได้เยอะเลย มาร์ติเนสกับวารานเนี่ย งานไม่ได้ชุกมากนะแม้ว่าจะวันนี้จะเสมอก็ตามเพราะว่าคาเซมิโร่ปกป้องพื้นที่หน้ากรอบ แล้วก็ ให้วารานกับมาร์ติเนสเนี่ยคอยจัดการในกรอบเขตโทษจังหวะสำคัญสำคัญเท่านั้นซึ่ง น่าเสียดายมากที่คาเซมิโร่จะลงไม่ได้ในเกมอาร์เซนอลนะครับครึ่งแรกผมให้มาร์ติเนสโดดเด่นที่สุดใช่ไหมครับครึ่งหลังผมให้ คาเซมิโร่ โดยส่วนตัวครับผมมองว่าตอนที่โดนใบเหลืองแล้วยูไนเต็ดยังนำอยู่อ่ะ เรามองไปที่เกมนี้ก่อนคือเกมกับพาเลซก่อนต่อให้โดนใบเหลืองเกมหน้าค่อยว่ากันเพราะว่าเกมนี้สำคัญมากคือถ้าเราชนะได้มันก็จะขึ้นไปอยู่ที่สองก่อน แต่ครับ ยูไนเต็ดก็เสียหายสองเด้งเลยคือโดน ประตูตีเสมอช่วงท้ายบวกกับคาเซมิโร่โดนใบเหลืองโดนแบนเกมหน้า กลายเป็นว่าสองเด้งคือสามคะแนนเกมนี้ไม่ได้ แล้วก็คาเซมิโร่ติดแบนเกมหน้า ลูกประตู หนึ่งหนึ่ง เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นจังหวะกักกันอะระหว่างชอกับ เฟร็ดที่ลงมาแล้วก็ไปแบบบอลกระดอนไปกระดอนมาแล้วกลายเป็นว่าตัว ของพาเลซลุกขึ้นมาได้ครับชอก็ไม่มีทางเลือกก็คือต้อง ตัดเกมเหมือนกัน คือพาเลซอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ตอนแรกว่าเขาเข้าถึงตัวเร็วขึ้นเขาเริ่มจะบีบ แย่งบอลคืนมาได้หลายหลายครั้งและยูไนเต็ดก็ โดนกดอยู่ในอยู่ในแดนของตัวเองมากไปเกินไปนะครับเอาบอลขึ้นมาไม่ได้ บวกกับ พื้นที่ด้านข้างที่เคยทำได้ในเกมครึ่งแรกก็หายไป ผมเห็นความพยายามของการ์นาโชหลายช็อตที่พยายามจะเชื่อมกับเพื่อนพยายามจะทะลุขึ้นไปแต่ว่าสิ่งที่ต้องตำหนินะผมรู้สึกว่าอันนี้ส่วนตัวบางคนอาจจะรู้สึกว่าผมว่าแรชฟอร์ดหรืออะไรแล้วแต่ทุกท่านจะมองหรือพิมพ์คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนได้ผมว่าแรชฟอร์ดทำได้ดีมากในก่อนหน้านี้หลายๆเกมที่ผ่านมาแต่เหมือนเกมเนี้ย เขาอยากจะยิงให้ได้ เพื่อสร้างสถิติต่อไปครับเพื่อทำสถิติยิงต่อเนื่องต่อไปจนลืมคิดไปว่าเฮ้ยทีมก็สำคัญ บางช็อตมีช็อตหนึ่งครับที่บรูโน่ทิ้งยาวไปให้ แรชฟอร์ดลูกนั้นอ่ะข้ามกองหลังมาแล้ว และการ์นาโชวิ่งเติมขึ้นมา ผมมองว่าลูกนี้ยังไงแรชฟอร์ดก็เห็นการ์นาโชครับ แต่เขาเลือกที่จะไม่จ่ายไปพิงบอลเก็บบอลไว้แล้วก็โดนจิ้มคืนมา น่าเสียดายมากคือถ้าลูกนี้อย่างน้อยให้การ์นาโชไปก่อนแล้วให้ตัวที่เติมขึ้นมาได้หันหน้าเข้าหาประตูเนี่ยแล้วได้จี้ต่อไปหรือว่าสร้างโอกาสเข้าไปในเขตโทษมันอาจจะได้ลุ้นมากกว่านี้ซึ่งน่าเสียดาย เราอาจจะมองว่าแรชฟอร์ดจะยิงเองก็ได้หรือว่าจะจะเล่นเองมากไปหน่อยก็ได้แต่ในมุมของฟุตบอล ความเป็นทีมต้องมาก่อนเหมือนที่บรูโน่บอกเกมที่แล้วว่าเริ่มรู้สึกว่าทีมมีความเป็นทีมเล่นเป็นเพื่อกันและกันมากขึ้นแต่เกมนี้ผมว่าแรชฟอร์ดขาดจุดนั้นไปนะครับ แล้วครึ่งหลังเนี่ย ไม่ใช่ช็อตนี้ช็อตเดียวนะมีอีกช็อตหนึ่งที่เขาไปเลี้ยงออกวงกว้างออกมาไม่จ่ายตบไปทางขวาลูกนี้ก็น่าเสียดายซึ่งแรชฟอร์ดต้องจำเป็นบทเรียนครับ ถ้าเขารู้เกมนี้ว่าเขาพลาดไปหรือไปดูไฮไลท์ของตัวเองเล่นเนี่ย เกมหน้าต้องกลับมาให้ดีขึ้น มันผิดพลาดกันได้ผมยังให้กำลังใจแรชฟอร์ดกับสิ่งที่เขาทำมาก่อนหน้านี้หลายเกมเหลือเกินยิงต่อเนื่องมาแล้วก็ความมุ่งมั่นตั้งใจแต่วันนี้ผมรู้สึกว่าแรชฟอร์ดอาจจะอยากยิงเองแล้วก็ทำประตูด้วยตัวเองเพื่อ สร้างสถิติต่อไป ซึ่ง มันอาจจะเสียหายต่อทีมเหมือนกัน ถ้าจังหวะนั้นเกิดเป็นประตู หรือว่าจังหวะนั้นเกิดเข้าไปในเขตโทษ แล้วสร้างโอกาสได้ยิงตรงกรอบลุ้นลูกเซฟออกมาแล้วซ้ำ แต่ส่วนหนึ่งนะครับที่ต้องบอกเหมือนกันว่าเกมแดนกลางเราหายไปเหมือนกันต้องต้องยอมรับว่าสกอตต์แม็กโทมิเน่หลังจากไม่ลงนานนะครับ ตัวจริงครั้งสุดท้ายน่าจะเกม แพ้แมนซิตี้ หกสาม ในพรีเมียร์ลีกนะครับ ไม่นับบอลถ้วย สกอตก็มีเจาะวิ่งขึ้นวิ่งลงทะลุขึ้นไปแต่ว่าผมรู้สึกว่าสกอตล้างสนามไปนานเหมือนกัน แล้วก็จังหวะเกมรุกก็ดูไม่ปะติดปะต่อกับเพื่อนเท่าไหร่ มีจังหวะขึ้นไปข้างบนแล้วบอลก็ ต้องแปะออกมาด้านขวาไปให้บูโน่ซึ่งไม่ใช่ปีกธรรมชาติด้วยบิซาก้าเนี่ยพยายามเติมทะลุขึ้นไปหลายครั้งพยายามเชื่อมกันอยู่แต่ว่าเราเข้าถึงเขตโทษได้น้อยหน่อยในช่วงท้ายเกม แต่พยายามเร่งในช่วงท้ายนะครับพยายามเร่งในช่วงท้ายมีจังหวะเตะมุมแล้วก็ คาเซมิโร่เกือบจะยิงเข้าไปแต่ว่าบอลผ่านไปนะครับเหมือนเขาจะใช้เข่า อาจจะตัดสินใจ ไม่แน่ว่าจะยิงแบบไหนหรือว่าจะใช้แปรหน้าเท้าหรือบอลมันมาเร็วด้วยก็เข้าใจพี่คาเซว่าอาจจะช็อกหรือว่าช็อตไปกับการที่โดนใบเหลืองในช่วงท้ายเกมไปพักหนึ่งนะครับถ้าลูกนั้นเข้าไปเราอาจจะเฮกัน นะครับแล้วก็ พลิกนรกกลับมาชนะอีกครั้งหนึ่งจากที่โดนตีเสมอไปแต่มันไม่เกิดขึ้นครับ เกมนี้เราอาจจะพลาดสามคะแนนครับอยู่ที่สามเหมือนเดิมแต้มสามสิบเก้าคะแนนเท่ากับ แมนซี่นะครับแต่ว่าประตูที่เสียเป็นรองแมนซี่มีเกมเจอกับสเปอร์คืนนี้ แต่ผมอยากให้ทุกคนมองในแง่ดีครับว่าเรามาไกลกว่าจุดที่เคยอยู่ก่อนหน้านี้มากแล้วนะครับเราผ่าน จุดที่เลวร้ายแล้วดีขึ้นมาเกมนี้มันเป็นจุดเหมือนรอยต่อนิดนึงที่เราต้องดำเนินต่อไปครับเราอาจจะผิดหวังกันรู้สึกเสียเสียความรู้สึกที่โดนตีเสมอช่วงท้าย แต่มองในแง่ดีครับ มันเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ ที่เราต้องอยากให้มันเกิดแบบนี้ขึ้นอีกหรือให้เกิดน้อยที่สุดต้องปิดเกมให้ได้โอกาสมีแล้วต้องยิงให้ขาดให้ได้ผมเชื่อว่าแรชฟอร์ดจะโดนเทนฮากคุยเหมือนกันว่าจังหวะสองนั้นเขาคิดอะไรอยู่นะครับตอนนี้เรามาไกลอาจจะเสมอในเกมนี้แต่สิ่งที่ทำมาก่อนหน้านี้มันจะไม่เลือนหายไปเกมรับที่ดีขึ้นครับ เกมลุกที่เข้าขารู้ใจกันมากขึ้นสนุกเร้าใจ ต่อบอลกันเกมนี้ยูไนเต็ดทรงบอลครึ่งแรกนั้นผมว่าโอเคดีอยู่ในมาตรฐานแต่ครึ่งหลัง เรามาเร่งช่วงท้ายมันไม่ทันแล้วมันโดน ไปแล้วเวลาเหลือน้อยมากๆ เพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนเชียร์ต่อในเกมอาร์เซนอลแม้ว่าจะไม่มีคาเซมิโร่ นะครับต้องใช้สกอตต์แม็กโทมิเนหรือเฟร็ดแล้วก็ต้องเปลี่ยนการวางแผนอะไรก็แล้วแต่แต่มันคืออนาคตครับเราต้องเชียร์ก่อนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเชิดหน้าชูตาเขาไว้เดินหน้าสู้ไปด้วยกัน อาร์เซนอลอย่าลืมว่าเกมที่แล้ว เขาก็ไม่มีปาเต้ครับ เกมที่แล้วเราใช้สกอตด้วยตอนนั้นคาเซมิโร่ น่าจะลงมาช่วงท้ายที่ชนะอาร์เซนอล สามหนึ่ง ใน โอลด์แทฟฟอร์ด ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นครับ แต่อยากให้ยูไนเต็ดเดินหน้าต่อไป ล้มแล้วลุกขึ้นมาผิดหวังในเกมนี้ มันคือฟุตบอลเกมนัดหนึ่งครับ ที่พาเลซทำได้ดีแล้วเราพลาดไป เชียร์กันต่อในวันอาทิตย์ครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยทั้ง YouTube Facebook TikTok Twitter แล้วก็ ไอ จี เจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ วันนี้ลาไปก่อน ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจนะครับ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ รวมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ